รู้ไหมครับผู้ตัดสินของ 5 ลีกใหญ่เขาได้ค่าจ้างเท่าไหร่และผู้ตัดสินของลีกไหนได้เงินเยอะที่สุดเฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจ แต่ผมอยากให้ทุกคนลองทายดูก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเซเรียอาลีกฝรั่งเศสบุนเดสลีกาลาลิก้าพรีเมียร์ลีกเนี่ยผู้ตัดสินของลีกไหนเขาได้เงินเยอะที่สุดพิมพ์มาบอกด้วยนะขอลีกเดียวและถ้าพิมพ์แล้วกดหัวใจกับคลิปนี้สักหนึ่งดวงแล้วไม่ต้องรอช้าไปดูโอเคเริ่มต้นกันที่ลาลิก้าสเปนนะครับผมผู้ตัดสินจะรับเงินเดือนสูงสุดอยู่ที่เดือนละ 124,256 ปอนด์หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ5,732,000 บาทนะคือต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าจริงๆแล้ว rate ของกรรมการเนี่ยจะมี rate ที่ต่ำสุดแล้วก็ rate ที่สูงสุดนะครับผมแต่ผมมองว่ามันห่างกันไม่เยอะเลยขอใช้ rate ที่สูงสุดเลยนะโอเคนะและต่อกันที่เซเรียอาอิตาลีครับ rate การจ้างสูงสุดของกรรมการเนี่ยอยู่ที่เดือนละ 77,345 ปอนด์หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ3,568,000 บาท และต่อกันเลยที่บุนเดสลีกานะครับผม rate การจ้างผู้ตัดสินสูงสุดเนี่ยอยู่เดือนละ 70,067 ปอนด์หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ3,232,000 บาท และต่อกันเลยกับลีกฝรั่งเศสนะครับผม rate การจ้างผู้ตัดสินสูงสุดต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ 67,058 ปอนด์หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ3,94,000 บาท และต่อเลยกับพรีเมียร์ลีกครับ rate การจ้างสูงสุดของกรรมการเนี่ยอยู่ที่เดือนละ 147,258 ปอนด์หรือตีเป็นเงินไทยราวๆ6,793,000 บาท แต่สำหรับพรีเมียร์เนี่ยผมจะมี rate ขั้นต่ำมาด้วยนะครับผมขั้นต่ำสุดของพรีเมียร์นะอยู่ที่ 73,191 ปอนด์นะต่อเดือนนะนี่ขั้นต่ำนะหรือตีเป็นเงินไทยราวๆ3,377,000 บาทจะสบาย แล้วเป็นไงครับรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผู้ตัดสินของลีกไหนเนี่ยได้ค่าจ้างเยอะที่สุดแล้วหวังว่าจะมีคนตอบถูกนะ และขอบคุณข้อมูลทั้งหมดในคลิปวันนี้จาก The Athletic นะครับผมและถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะจ๊ะ